แจกอีกแล้ว โครงการกินพักเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แจกเงินให้ประชาชนคนละ 1,000 บาท มาดูรายละเอียดกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวบ้านตาดำๆทุกท่าน มีข่าวดีสำหรับประชาชนชาวไทยอีกแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 63 เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ได้เผยแพร่ข่าว เปิดวิธีลงทะเบียนแจกเงิน 1,000 บาท กินพักเที่ยว โอนเข้าแอป โควต้าจำกัดตามจังหวัด โดยในส่วนของโครงการกินพักเที่ยวที่เรากำลังจะนำเสนอนี้นะคะ ไม่ใช่โครงการเดียวกันกับที่กระทรวงการคลังจะแจกเงิน 2,000 บาทนะคะ เป็นคนละโครงการกัน ดังนั้นใครที่มีสิทธิ์ได้รับเงินในส่วนของ 2,000 บาท ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินอีก 1,000 บาท เพื่อนำไปใช้ท่องเที่ยวด้วยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบรายละเอียดที่กระทรวงการคลังจะแจกเงิน 2,000 บาท เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ เนื่องจากวิกฤตไวรัสโคโรนา สามารถไปติดตามได้ที่คลิปนี้นะคะ ช่องชาวบ้านตาดำๆได้นำเสนอรายละเอียดไว้แล้วค่ะ ซึ่งในส่วนของเงิน 2,000 บาทนั้น ก็ยังคงต้องรออนุมัติจากมติคณะรัฐมนตรีในวันที่ 10 มีนาคมก่อนนะคะ ถึงจะมีรายละเอียดที่ชัดเจนออกมาอีกครั้ง ส่วนโครงการกินพักเที่ยวเป็นของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ โดยจะแจกเงิน 1,000 บาท เพื่อให้ประชาชนนำไปท่องเที่ยว มีรายละเอียดสำคัญดังนี้ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ระบุว่า โครงการกินพักเที่ยว เป็นการแจกเงินทุนตั้งต้นคนละ 1,000 บาท เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ โดยจะใช้งบกลางของปี 2563 วงเงิน 5,000 ล้านบาท และถ้าผ่านมติครม.ก็จะเริ่มโครงการกินพักเที่ยว ภายในต้นเดือนเมษายนปี 63 นี้ค่ะ โดยที่มาของโครงการดังกล่าวนั้น มาจากบรรยากาศการท่องเที่ยวในประเทศที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสถานการณ์ไวรัสโควิด-19 โดยคาดว่ามาตรการนี้สามารถสร้างการหมุนเวียนให้ระบบเศรษฐกิจได้ประมาณ 25,000 ล้านบาท โดยเงินจำนวน 1,000 บาทนี้ไม่สามารถเอาออกมาใช้จ่ายแบบอิสระได้เหมือนกับชิมช็อปใช้ หรือเงิน 2,000 บาทที่กระทรวงการคลังจะแจกนะคะ นายยุทธศักดิ์ สุภกร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยว่า ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงิน 1,000 บาทจากโครงการกินพักเที่ยว คือประชาชนไทยจำนวน 5 ล้านคน โดยจำกัดโควตาตามจำนวนประชากรแต่ละจังหวัด เพื่อให้การใช้จ่ายกระจายทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทย และผู้ที่มีโอกาสได้รับเงินจะเฉลี่ยอยู่ที่ 1 ต่อ 14 คน อย่างเช่น ประชากรในกรุงเทพมีจำนวน 6 ล้านคน ก็จะมีผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน 400,000 คนค่ะ ประชากรในจังหวัดเชียงใหม่มีจำนวน 1.7 ล้านคน ก็จะมีผู้ได้รับสิทธิ์จำนวน 120,000 คนเท่านั้นค่ะ และเมื่อถามว่าจะมีเกณฑ์วัดอย่างไรว่าใครจะเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงิน 1,000 บาท นายยุทธศักดิ์ให้คำตอบว่า เมื่อโควต้ามีจำนวนจำกัด แต่ผู้ต้องการรับสิทธิ์มีจำนวนมาก ก็จะมีการแข่งขันเกิดขึ้น ซึ่งการแข่งขันนั้นก็คือ ใครเข้าก่อนได้ก่อน ครบโควต้าก็หมดสิทธิ์ค่ะ โดยวิธีการแจกเงินจะมีวิธีการลงทะเบียนคล้ายคลึงกับโครงการชิมช็อปใช้ โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือถึงรายละเอียดขั้นตอนต่างๆ ที่จะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียน ในส่วนของวิธีการใช้เงินนั้น เมื่อคุณลงทะเบียนรับเงิน 1,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และระบบยืนยันว่าคุณได้รับสิทธิ์ คุณก็จะต้องโหลดแอปพลิเคชัน เข้าไปในโทรศัพท์มือถือ ซึ่งจะเป็นแอปใดนั้นขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือค่ะ ในแอปพลิเคชันดังกล่าว จะมีรายละเอียดของแพ็กเกจทัวร์ต่างๆ ให้ท่านเลือก ซึ่งแพ็กเกจทัวร์ต่างๆนั้น มาจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จะดำเนินการจัดทำโปรแกรมในการท่องเที่ยวร่วมกับเอกชนท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวระหว่างจังหวัด อาทิเช่น โรงแรม ร้านค้า ร้านอาหาร รถทัวร์ รถเช่า เมื่อคุณเจอแพ็กเกจที่ถูกใจ ขั้นตอนต่อมาคือคุณจะต้องกดซื้อแพ็กเกจนั้น โดยแพ็กเกจดังกล่าวจัดทำขึ้นโดยเอกชนท้องถิ่นภายในจังหวัดของคุณ ซึ่งเป็นการเดินทางท่องเที่ยวข้ามจังหวัดค่ะ และเมื่อถามว่าจะสามารถนำเงิน 1,000 บาทไปท่องเที่ยวเองได้อย่างอิสระหรือไม่ นายยุทธศักดิ์ก็ตอบว่าการท่องเที่ยวโดยไปกับครอบครัวหรือคนใกล้ชิดแบบตามใจฉันนั้นทำไม่ได้ จะต้องใช้จ่ายผ่านแพ็กเกจที่กำหนดมาให้เท่านั้นค่ะ ทางภาครัฐมีเงินทุนตั้งต้นให้คุณ 1,000 บาท ซึ่งพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปจะต้องซื้อข้าวของอื่นๆเพิ่มเติม โดยแต่ละคนจะใช้เงินมากกว่า 1,000 บาท ฉะนั้นหากมีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม คุณจำเป็นต้องออกค่าใช้จ่ายนั้นเอง ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในกลุ่มผู้ประกอบการท่องเที่ยว ที่ขณะนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากปัญหาโควิด-19 ซึ่งการแจกเงินทุนตั้งต้นนี้จะมีการแจกผ่านแอปของธนาคารกรุงไทย หรือแอปเป๋าตัง และโครงการนี้จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีในวันที่ 10 มีนาคม 63 นี้อีกครั้งนะคะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนคอยติดตามฟังข่าวอีกทีนะคะ ว่าจะเปิดให้มีการลงทะเบียนเมื่อไหร่ หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ